อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่พี่น้องทุกท่าน ท่านประธานที่ปรึกษาคณะ อนุกรรมาธิการกิจการชายแดน ท่านประธานในพิธีประธานกรรมาธิการกิจการชายแดน ท่าน กรรมาธิการกิจการชายแดนไทยสภาผู้แทนราษฎร ท่าน อนุกรรมาธิการกิจการชายแดนไทย ท่าน ที่ปรึกษา ประจำคณะกรรมาธิการ ท่านเลขานุการ ท่านคุณหญิงสมร ภูมิณรงค์ ท่าน คณะ อิหมัมประจำมัสยิด และตัวแทน ท่านผู้นำชุมชน ผู้นำองค์กรต่างๆที่มาในวันนี้ทุกท่าน สวัสดี กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมในทามในนามของคณะ กรรมาธิการกิจการชายแดน และ ในนามของ คณะอนุกรรมาธิการ กิจการอาเซียน เบื้องต้นก็ ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้ โอกาส ให้เวลา มามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของ คณะกรรมาธิการ กิจการชายแดนและอนุกรรมาธิการกิจการอาเซียน ในวันนี้ เอ่อ เรา ถือว่างานนี้ เป็นงาน แรกที่ อยากจะให้มี ให้ท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้นะครับ ได้มีส่วนร่วมกับ กิจกรรมของของกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การจัดสัมมนานั้น ถือว่าเป็นการรับฟัง ความคิดเห็นจากพวกเราทั้งหลาย โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่มาในวันนี้มีอยู่ สามสี่ กลุ่มที่ผมเอ่ยนามสักครู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของชุมชนที่เป็นผู้นำทางศาสนา ผู้นำชุมชนที่เป็นองค์กรต่างๆ สถาบันต่างๆ หน่วยงานราชการ หน่วยงานความมั่นคงที่เราเชิญเข้ามานะครับ ก็ เพื่อจะได้สะท้อนร่วมกันสะท้อนว่าการที่ประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอีก ไม่นานนัก อีกสองปีเศษๆนะครับ ปีคศหนึ่ง สองพันสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้นั้น ถ้าเรานับระยะเวลาแล้วมันใกล้เข้ามา เพราะงั้นสิ่งนี้คณะกรรมาธิการก็ดีอนุกรรมาธิการก็ดีได้ทำกิจกรรมมาตลอดก็ วันนี้ถึงเวลาที่เราจะเปิดตัวในสถานที่ ที่นี่คือสถานเป็นสถานที่ของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ทราบจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมกับท่านประธานเนี่ย ไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะครับ ไปตั้งแต่เหนือจดใต้นะฮะในประเทศนี้ตั้งแต่เหนือจดใต้ภาคตะวันออกไปเราไปถึงทาง ศรีสะเกษทางลาวทางอีสานแล้วจะมีคณะกรรมาธิการ อนุกรรมาธิการ จี เอ็ม เอส อีกเป็นอีกอีก อนุกรรมาธิการภูมิภาคลุ่มน้ำโขงที่ทำงาน ต่อเอ่อเกี่ยวข้องกับ การตื่นปลุกการตื่นให้พี่น้องเราได้ตื่นตัวกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนื่องจากว่า ทาง สภาผู้แทนราษฎรโดยประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นได้มีดำริได้มีคำสั่งว่าทำยังไงที่สภาผู้แทนราษฎรเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งในในทางนิติบัญญัติที่จะช่วยกันผลักดันเพื่อให้การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประเทศไทยเรานั้น ได้มีความรุดหน้ามากขึ้นประชาชนของเราพี่น้องของเราประชากรของเรานั้นได้มี ได้มีความพร้อมในการที่ต้อนรับประชา ประชาชนในการต้อนรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและก็ประชาชนของเราโดยเฉพาะด้านชายแดนก็ จะได้เข้าตามเป้าหมายว่ามีการค้าขายด้านชายแดนได้มากขึ้นเท่ากับสร้างศักยภาพและก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในแง่ของการค้าขายด้านชายแดนนะครับนี่เป็นวัตถุประสงค์หนึ่งของกรรมาธิการอนุกรรมาธิการกิจการอาเซียนอนุกรรมาธิการกิจการอาเซียนนั้นคิดว่าท่านได้ทราบแล้วได้เกริ่นบ้างแล้วนะในพิธีกรได้เกริ่นบ้างแล้วว่าเราเป็นเป็นการตั้งเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ในของสภานี้นะครับได้ตั้ง อนุกรรมาธิการกิจการอาเซียนมาก่อนไม่เคยมีท่านก็ไม่เคยได้ยินนะครับไม่มีเมื่อตั้งกรรมาธิการอาเซียนแล้ว ท่านทั้งหลายนี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่จะต้องจารึกไว้ว่าเป็นบุคคลเริ่มแรกที่เข้าร่วมเข้ามีส่วนร่วมในการ ร่วมกิจกรรมกับกรรมาธิการกิจการอาเซียนท่านเป็นคนที่ผลักดันส่วนหนึ่งที่ผลักดันประเทศไทยของเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับเรา ต่อไปนี้ก็เราจะเป็นการ เข้าสู่ภาควิชาการในการ รับฟังความคิดเห็นพร้อมทั้งเสนอแนะข้อเสนอแนะต่างๆผมก็อยากจะเรียนไปยัง ฝ่ายจัดนะครับ ได้เตรียมกระดาษบ้างอะไรบ้างหรือไมค์บ้างเพื่อที่พี่น้องของเราที่มานั้นจะได้ ผลักดันจะได้เสนอแนะข้อคิดเห็นต่างๆเราอยากจะฟังเราอยากจะทราบเราอยากจะรู้ว่าท่านนั้นคิดเห็นอย่างไรโดยเฉพาะประเทศไทยของเรานี่ถ้าพูดถึงว่าการการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วถ้านับนับอันดับนะครับสิบประเทศนั้นของเรายังอยู่ที่เก้าอยู่เลยนะครับ ยังอยู่ที่เก้านะครับ ยังไม่ได้อยู่ยังไม่ได้อยู่ที่ห้าก็ยังดียังยังสอบตกอยู่เราจะทำยังไงประเทศไทยของเราให้สอบให้ได้นะครับมันนั่นก็หมายความว่าคะแนนเต็มสิบนั้นต้องให้ได้สักสามสี่ห้านะครับห้านั้นก็ นับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แย่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่เก้าอยู่เลยเราจะจะทำอย่างไรสิ่งนี้แหละเป็นภาระเป็นเอ่อเป็นการบ้านที่พวกเรา น้องๆทั้งหลายคณะกรรมาธิการก็ดีอนุกรรมาธิการก็ดีไปคบคิดอยู่ตลอดเวลาก็คิดคิดหลายๆอย่างที่จะต้องทำออกไปพื้นที่ไปกระตุ้นในอำเภอเบตงแล้วก็ไปมาเชียงรายก็ไป เอ่อแม่สอดตากก็ไปนะครับจังหวัดจังหวัดจันทบุรีด้านตะวันออกแล้วก็ไปเพื่อกระตุ้นพี่น้องของเราที่อยู่ในภูมิภาคช่วยกันนะครับวันนี้ท่านก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันกระตุ้นในเรื่องเหล่านี้ เอ่อเพราะงั้นวันนี้การจัดสัมมนาวันนี้ ก็ผมถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่านทั้งหลายหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะอยู่ร่วมกันในการสัมมนากับพวกเรา นะครับ จนแล้วเสร็จวันนี้เราจะเป็นไปเป็นไปตามกำหนดการนะครับ ในการจัดสัมมนาวันนี้ผมจำเป็นที่จะต้อง เรียนกับท่านทั้งหลายว่า เรานอกจากในภาคของ รัฐสภาสสนะครับ แล้ว เรายังมีภาคที่เป็นเอกชนที่เป็นหน่วยงานของรัฐหน่วยงานเอกชนที่ร่วมกันมีส่วนร่วมและก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมกับพวกเราในวันนี้ผมอยากจะเรียนเบื้องต้น ตรงตรงนี้นะครับเรามีอยู่สามสี่ สี่ สี่องค์กรนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือธนาคารออมสินนะครับเราได้รับความร่วมมือต้องขอบคุณกับธนาคารออมสินที่อาสาเข้ามาเป็นเจ้าภาพร่วมกับพวกเรานะครับสองก็คือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank นะครับต้องขอบคุณนะครับผมคิดว่ามีตัวแทนเข้ามามาวันนี้ด้วยนะครับ อันดับสามก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งธนาคารอิสลามนั้นถือว่ามีบทบาทสูง ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะ งานต่างๆที่เกี่ยวกับสังคมโดยเฉพาะสังคมมุสลิมในประเทศไทยของเรานั้นธนาคารอิสลามมักจะมีส่วนร่วมมาตลอดต้องขอบคุณณโอกาสนี้เลยนะครับ อันที่สี่ก็คือหนังสือพิมพ์สยามรัฐหนังสือพิมพ์สยามรัฐนั้น ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ได้มีการจัด ออกออกหนังสือพิมพ์อยู่หลายวันแล้วโดยไม่ต้องเสียค่าโฆษณาอะไรเลยและก็ยังยังมีส่วนร่วมในการที่เข้ามาเป็นเจ้าภาพในงานต้องขอบคุณอย่างสูงกับ หนังสือพิมพ์สยามสยามรัฐด้วยนะครับอันดับที่ห้าก็คือมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนั้น นอกจากมีส่วนร่วมที่มาในงานวันนี้แล้วก็ได้มีคณาจารย์ได้มีอาจารย์ด็อกเตอร์นะครับดอกเตอร์วิทยาธร ท่อแก้วและก็ ทีมงานได้มาร่วมกันทำงานและก็ เกาะติดอยู่กับพวกเราในการช่วยกันผลักดันในงานของ กรรมาธิการกรรมาธิการเป็นไปไม่ได้ที่จะทำงานอย่างโดดเดี่ยวหรือว่าเรามีสสเพียงไม่กี่คน แต่เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีทุกทุกทุกภาคส่วนทุกฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายวิชาการที่จะมาทำงานอย่างนี้เราก็สามารถจะเดินได้และผมมั่นใจว่าในการสัมมนาในวันนี้จะสามารถบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่คณะทำงาน ในวันนี้ได้วางไว้นะครับบัดนี้ก็ผมคิดว่าผมได้เรียนพบปะกับถือว่าพบปะกับพ่อพี่น้องและก็ได้รายงานเบื้องต้น เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเรากาตุฮ์
ครับต้องขอบคุณท่านประธานอนุกรรมาธิการการอาเซียนนะครับ ซึ่งท่านก็ทำงานอย่าง